รัฐบาล รวมทั้ง เอาโครงการ จำนำข้าวโดยเฉพาะที่ชาวนาเขา
ชาวนาเป็นตัวประกัน
เดือดร้อนเนี่ยเกือบห้าจังหวัดเนี่ยนะครับที่เคลื่อนไหวขณะนี้มาเป็น
ชาวนาเป็นตัวประกัน
เครื่องมือในการที่จะล้มรัฐบาล โดยเฉพาะมันเป็นขบวนการที่มีส่วนหนึ่งไปปลุกระดม ชาวนา ในพื้นที่ แล้วอีกขบวนการหนึ่ง เหมือนแบ่งแยกหน้าที่กันทำ โดยเฉพาะกลุ่มนายสุเทพกับพวกเนี่ยก็จะไปกดดัน ธนาคาร ธกสบ้าง ธนาคารของรัฐบ้าง รวมทั้งธนาคารของเอกชน ว่าถ้าใครให้เงินกู้เนี่ย ก็จะมีการไปกดดันการทำงาน เรื่องนี้นะครับผมเชื่อว่า ถ้าไม่มีเหตุการณ์ชุมนุม รวมถึง ไม่มีการขัดขวางการเลือกตั้ง แล้วการเลือกตั้งลุล่วงไป รัฐบาลใหม่นะครับ ใครจะเป็นรัฐบาลเขาก็ต้องมาดูแลชาวนา ผมมองว่าสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่นายสุเทพ ออกมาลักษณะพูดปลุกระดมแล้วหาเสียงกับชาวนา ว่าถ้ากลับถ้าล้มรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ได้ก็จะหาเงินมาใช้ชาวนา ผมมองว่านี่คือการโกหกคำโต แล้วโยนบาปมายังรัฐบาล ซึ่งรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ เราทำโครงการจำนำข้าว มาตั้งแต่นโยบายที่เป็นรัฐบาล จนถึงปัจจุบันนี้ ร่วม เกือบสามปีนะครับ ซึ่งโครงการจำนำข้าวเพิ่มรายได้ชาวนาเนี่ย สามจุด สามล้านสองแสนหกหมื่นครอบครัว แล้วเป้าหมายสูงสุดของโครงการจำนำข้าวไม่ใช่คะแนนนิยมของรัฐบาล แต่คือการยกระดับ และรักษาความมั่นคงของรายได้ เพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของชาวนา เพื่ออนาคตที่ดีกว่าของลูกหลาน และเพื่ออาชีพปลูกข้าวให้คนกิน หมายถึงปลูกอนาคตของตัวเอง ลงบนผืนแผ่นดิน โดยไม่กระทบกับวินัยการเงินการคลังของต่างของของของประเทศนะครับ ตลอดระยะเวลาเกือบสามปี รัฐบาลดำเนินโครงการรับจำนำข้าวมาแล้วห้ารอบ แล้วที่สำคัญมีชาวนาเข้าร่วมโครงการที่ผมเรียนไปแล้ว สามล้านสองแสนหกหมื่น ครอบครัวนะครับ เกิดประโยชน์โดยเฉพาะ ธนาคารธกส ได้โอนเงินถึงบัญชีชาวนาแล้ว เจ็ดแสน ล้านบาท นี่คือความภาคภูมิใจที่รัฐบาลดำเนินการ ซึ่งวันนี้ โครงการเหล่านี้เป็นโครงการที่ทางพรรคเพื่อไทยว่าเป็นประโยชน์ รัฐบาล ก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ แต่คนเอาโครงการเหล่านี้ไป ดำเนินการในลักษณะ ที่เรียกว่าทำเป็นขบวนการหนึ่งไปปลุกระดมสองมีขบวนการในการขัดขวางไม่ธนาคารของรัฐ ธนาคารเอกชนในการที่จะมาช่วยกันแก้ปัญหา ซึ่งเรื่องนี้ มองเอาโครงการจำนำข้าวเนี่ยมาล้มรัฐบาล แล้วเคลื่อนไหวหลังจากนายสุเทพเนี่ยพยายามเคลื่อนไหวเรื่องการปฏิรูปการเมืองการขัดขวางเลือกตั้งแล้วลักษณะเป็นการ ล้มเหลวแต่นำโครงการเขาเรียกว่าชัตดาวน์กรุงเทพล้มเหลวชัตดาวน์การเลือกตั้งล้มเหลวเพราะคนมาใช้สิทธิ์ จำนวนมากกว่าผู้ที่ไม่มาใช้สิทธิ์นะครับยี่สิบกว่าล้านวันนี้ทาง รัฐบาล ก็มีการชี้แจงเรื่องนี้ส่วนทางพรรคเพื่อไทยก็ทำรายละเอียดชี้แจง ลงในเว็บไซต์ของพรรค รวมถึงลงในสื่อต่างๆเพื่อให้เห็นว่าโครงการเหล่านี้เป็นประโยชน์ นะครับแล้วเราก็จริงใจกับพี่น้องเกษตรกรชาวนามาโดยตลอด แล้วขอวิงวอนพี่น้องเกษตรกรชาวนาว่า วันนี้อย่าไปหลงเชื่อ คำปลุกระดม นะครับของกลุ่ม ผู้ชุมนุมอย่างนายสุเทพกับพวกหรือแม้แต่มีขณะนี้ทราบว่ามีการส่งมวลชน ของกลุ่มการเมืองบางกลุ่มเข้าไปปลุกระดม ชาวนาว่า จะไม่ได้เงินจากโครงการจำนำข้าว มีอย่างเดียวถ้าจะได้เงินเร็วต้องล้มรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์และต้องการให้นางสาวยิ่งลักษณ์ลาออกแล้วได้เงินแน่นอนอันนี้ผมเชื่อว่าเป็นการโกหก ต่อชาวนาแล้วเป็นการโกหกต่อประชาชนเพื่อหวังประโยชน์ทางการเมืองวันนี้ทางพรรคเพื่อไทยก็ได้ ทำรายละเอียดในการชี้แจงเรื่องนี้ ลงในสื่อ เว็บไซต์ของพรรครวมถึงลงในสื่อประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้เข้าใจถึงความจริงใจที่ทางพรรคเองได้มีความประสงค์นะครับที่จะดูแลพี่น้องเกษตรกร แล้วป้องกันการ ปลุกระดมหรือการบิดเบือนข้อเท็จจริง มาทำลายทางพรรคเพื่อไทยรวมถึงทำลายรัฐบาลนะครับ